นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Meg เรื่องราวของโคตรฉลามยักษ์ที่มีอายุมากกว่าพันล้านปี แต่มันกลับถูกค้นพบอีกครั้ง และเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้ มันก็เป็นฉลามที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุด และเป็นนักล่าที่อยู่ชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหาร เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ภารกิจกู้ภัยของโจนาส นักกู้ภัยฝีมือขั้นเทพ ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งวันนี้เองทางด้านพระเอกกับทีมงานกู้ภัยของเขา ก็ต้องออกมาทำภารกิจกู้ภัยการที่เรือดำน้ำภายในร่องมหาสมุทรฟิลิปปินส์และในขณะที่พวกเขาปฏิบัติภารกิจนี้ พวกเขากลับถูกอะไรบางอย่างพุ่งเข้าชน จึงทำให้พระเอกตะโกนพูดบอกให้ทุกคนนั้นรีบกลับออกไปเพื่อไปลงเรือกู้ภัย และในขณะที่เรือดำน้ำลำนี้ มันก็กำลังจะแตก จึงทำให้พระเอกต้องตัดสินใจที่ทิ้งลูกทีมของเขา เพื่อที่จะคิดช่วยผู้ที่รอดชีวิตที่เหลือ เพราะถ้าหากเขาฝืนกลับไปช่วยแล้วล่ะก็ด้วยแรงอัดของเรือดำน้ำที่มันก็กำลังจะระเบิด มันก็จะทำให้ทุกคนนั้นต้องตายกันหมด ทางด้านพระเอกตัดสินใจที่ปิดประตูเรือกู้ภัย เพื่อรีบพาทุกคนหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ แต่ทว่าพอเวลาผ่านไป ลูกทีมทุกคนนั้นต่างกล่าวโทษว่าพระเอกก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นต้องตายจากไปในการตัดสินใจของเขาในครั้งนั้น และภาพก็ตัดมาที่ 5 ปีต่อมาที่สถานีวิจัยมานาวันห่างออกมา 200 ไมล์จากนอกชายฝั่งของประเทศจีน ซึ่งวันนี้เองเศรษฐีพันล้านอย่างทางด้านมอริสเขาก็ได้นั่งหอมาสถานีวิจัยแห่งนี้พร้อมกับพูดคุยกับด็อกเตอร์จางและก็ซูหยิน เกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ของทีมนักวิจัย จึงทำให้ด็อกเตอร์จางเขาก็พูดเล่าเกี่ยวกับทากลทะเลที่พวกเขาเห็นอยู่ในตอนนี้ ซึ่งที่ด้านล่างนั้นมันก็อาจจะมีโลกอีกใบหนึ่งและอาจจะมีสิ่งชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่พวกเราไม่รู้จักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะสถานที่แห่งนั้นมันก็ยังไม่เคยมีใครหน้าไหนเดินทางลงไปสำรวจในพื้นที่นั้นมาก่อน ซึ่งวันนี้เองทีมของดร.จางเขาก็จะทำการพิสูจน์ให้กับทางด้านนายทุนยักษ์ใหญ่อย่างมอริสได้เห็น โดยการส่งเรือดำน้ำจิ๋วอย่างออริจินเดินทางลงไปที่ด้านล่าง และหลังที่ทีมสำรวจสามารถขับเคลื่อนพร้อมกับเจาะหมอกหนาที่อยู่ใต้ทะเลลึกลงไปได้ ซึ่งนั่นมันจะทำให้พวกเขาได้พบกับโลกอีกโลกหนึ่งที่อยู่ใต้น้ำที่มันก็เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดที่พวกเขาก็ไม่รู้จักและไม่เคยพบเห็นมันมาก่อน รวมถึงความสมบูรณ์และความสวยงามของท้องมหาสมุทรและหลังจากนั้นพวกเขาก็ปล่อยยานโลเวอร์เพื่อทำการสำรวจภาคพื้นดินซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองออริจินก็ตรวจพบสัญญาณความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่กำลังเคลื่อนที่มาหาพวกเขาอย่างรวดเร็วก่อนที่สิ่งมีชีวิตปริศนานี้มันจะพุ่งชนเรือดำน้ำออริจินเข้าอย่างจังจนเรือดำน้ำของพวกเขามันก็ได้รับความเสียหายและก็ไม่สามารถกลับขึ้นไปบนผิวน้ำได้ก่อนที่สัญญาณของความช่วยเหลือนี้มันก็จะขาดหายไปซึ่งพอเห็นแบบนั้นทีมงานทุกคนที่อยู่ภายในมานาวันต่างก็มึนงงก่อนที่ทางด้านแม็กจะเรียกทุกคนมาทำการประชุมเพื่อเตรียมการช่วยเหลือกับทีมสำรวจที่อยู่ใต้ท้องทะเลลึกแต่ทว่าการกู้ภัยในครั้งนี้มันก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเพราะความลึกระดับนั้นมันก็ไม่ใช่ใครก็ได้ที่สามารถทำภารกิจกู้ภัยเสี่ยงตายแบบนี้ ทางด้านแม็ก เขาก็เลยพูดบอกกับทุกคนว่าโดยความลึกระดับนั้นมันก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือพระเอกที่จะมีประสบการณ์มากพอที่สามารถลงไปที่พื้นที่นั้นได้แต่พอแม็กซ์เขาพูดแบบนั้นมันก็เลยมีคนที่คัดค้านเพราะเหตุการณ์เมื่อ5 ปีที่แล้วหมอเขาก็ได้ลงความเห็นเอาไว้ว่าพระเอกเขาก็สติแตกเลยทิ้งให้เพื่อนตายในเรือดำน้ำแต่พอได้ยินแบบนี้ด็อกเตอร์จางที่ต้องการใช้คนมีฝีมืออย่างพระเอกก็เลยตัดสินใจที่ไปตามหาตัวพระเอกที่ตอนนี้เขาก็พักร้อนอยู่ที่ประเทศไทยและทันทีที่พวกเขาเดินทางมาถึงมันก็แน่นอนล่ะที่พระเอกเขาก็จะปฏิเสธทุกคำขอแต่ทันทีที่เพื่อนเก่าอย่างแม็กซ์ได้เปิดคลิปเสียงให้กับพระเอกฟังว่าออริจินมันก็เหมือนถูกอะไรบางอย่างเข้าพุ่งชนเหมือนกับที่นายเคยเจอเมื่อ5 ปีซึ่งพอได้ยินแบบนี้มันก็เลยทำให้พระเอกเขาถึงกับหยุดชะงักบวกกับคนที่ขับออริจินอย่างทางด้านลอริสเธอก็เป็นภรรยาเก่าของพระเอกจึงทำให้ในที่สุดเขาก็เลยตัดสินใจที่รับงานนี้และภาพก็ตัดมาที่ทางด้านลอริสหลังที่พวกเธอช่วยกันทำการซ่อมระบบไฟฟ้าของออริจินจนระบบไฟฟ้าสำรองนั้นมันก็สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งและทันทีที่ไฟติดเจ้าสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้มันก็พุ่งโจมตีใส่ออริจินอีกครั้งจึงทำให้ครั้งนี้ลอริสเธอก็ล้มกระเด็นจนถูกไขควงช่างแทงจนตัวเธอนั้นก็ได้รับบาดเจ็บบวกกับตอนนี้ระดับออกซิเจนในออริจินมันก็เริ่มมีปัญหาแล้วและพวกเขาก็มีเวลาเหลือเพียงแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่ออกซิเจนนั้นจะหมดลงจึงทำให้ทางด้านซูหยินเธอก็ไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจที่ใช้เรือดำน้ำอีกลำดำลงไปใต้น้ำเพื่อหวังไปลากเรือออริจินกลับขึ้นมาที่ด้านบนและทันทีที่พระเอกมาถึงเขาก็ใช้เรือดำน้ำอีกลำรีบตามซูหยินลงไปที่ด้านล่างทันทีพร้อมกับทำการปิดระบบไฟฟ้าทั้งหมดของเรือของเขาเพื่อให้มันเหลือพลังงานมากพอที่สามารถช่วยทุกคนให้กลับมารอดปลอดภัยได้ ส่วนตอนนี้ทางด้านซูหยิน หลังที่เธอลงมาที่ด้านล่างที่สำเร็จแล้วในจังหวะที่เธอกำลังยิงตะขอลากเธอก็โดนแรงกระแทกมหาศาลจากสิ่งมีชีวิตบางตัวและพอเธอเห็นว่าสิ่งที่เข้ามากระแทกเรือของเธอนั้นมันก็คือเจ้าปลาหมึกตัวใหญ่ยักษ์แถมเจ้าหมึกยักษ์ตัวนี้มันก็พยายามบีบรัดเรือของซูหยินแต่ทว่าจู่ๆหมึกยักษ์ตัวนี้มันกลับรีบคลายการบีบรัดซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่ามันก็กำลังมีเจ้าฉลามยักษ์เมกาโลดอนพุ่งตรงที่เรือดำน้ำของเธอซึ่งพอรู้แบบนี้พระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับหมอว่านายเชื่อฉันหรือยังว่าเมื่อ5 ปีที่แล้วฉันก็ไม่ได้บ้าก่อนที่พระเอกจะพูดบอกกับซูหยินให้เธอนั้นรีบปิดระบบไฟฟ้าก่อนที่พระเอกจะพยายามปล่อยผู้ไฟลงไปในใต้น้ำเพื่อพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้และหลังที่ซูหยินตัดสินใจปล่อยทุ่นลอยจนสามารถลอยขึ้นไปบนผิวน้ำได้แล้วทางด้านพระเอกที่สามารถเข้ามาช่วยภรรยาเก่ากับนักสำรวจที่รอดชีวิตแต่ทว่าในจังหวะเดียวกันนั่นเองพอเขาเห็นว่าเจ้าฉลามยักษ์เมกาโลดอนมันก็กำลังพุ่งกลับมาที่เรือของพวกเขาจึงทำให้หนึ่งในนักสำรวจอย่างทางด้านโตชิเขาต้องตัดสินใจรีบปิดประตูเรือออริจินที่กำลังเชื่อมต่ออยู่กับเรือดำน้ำกู้ภัยพร้อมกับทำการเปิดไฟส่องเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้เพื่อพยายามดึงดูดความสนใจจากมันเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนๆของเขาจนท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องตายจากไปกลายเป็นอาหารให้กับเจ้าฉลามยักษ์จอมดุร้ายและพอพระเอกพาทุกคนกลับขึ้นมาที่ด้านบนได้อย่างปลอดภัยทางด้านซูหยินเธอก็รีบเดินเข้ามาบ่นใส่พระเอกชุดใหญ่ที่ปล่อยให้เพื่อนของเธอนั้นต้องตายแต่พอเธอได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วพระเอกเขาก็ไม่ได้ทิ้งลูกน้องของเธอแต่กลับเป็นลูกน้องของเธอต่างหากที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้ทุกคนนั้นปลอดภัยมันก็เลยทำให้เธอนั้นก่อนรู้สึกเขินๆพระเอกอยู่ไม่น้อยหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำการหาข้อมูลของเจ้าฉลามยักษ์เมกาโลดอนเพราะมันก็เป็นฉลามสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในโลกนี้แต่เนื่องจากมันก็สูญพันธุ์ไปเกือบ2 ล้านปีแล้วในขณะที่มอริสที่ส่งทีมมาศึกษามันพอทางด้านพระเอกที่ผ่านมาได้ยินเขาก็พูดบอกกับมอริสไปว่าตอนนี้มันก็เจอพวกคุณแล้วฉะนั้นมันต่างหากที่พยายามตามล่าคุณอยู่ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองทางด้านเหมยอิงลูกสาวของซูหยินที่กำลังเดินลงมาเล่นที่ด้านล่างเธอก็ได้จ๊ะเอ๋กับเมกาโลดอนตัวนี้เข้าแต่เนื่องจากมันก็ไม่สามารถเขมือบกินเหมยอิงได้เพราะมันก็มีกระจกของสถานีวิจัยกั้นขวางอยู่และพอทางด้านพระเอกกับแม็กซ์ได้เห็นรอยเขี้ยวอันแหลมคมที่เจ้าเมกาโลดอนได้ฝากที่ระลึกเอาไว้พวกเขาต่างก็ต้องช็อกและเท่านั้นยังไม่พอเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้มันก็ยังวกกลับมาพร้อมกับกินวาฬโชว์พวกเขาทุกคนและหลังที่พวกเขาพยายามหาคำตอบว่าทำไมเมกาโลดอนตัวนี้มันถึงได้ขึ้นมาจากที่ด้านล่างใต้มหาสมุทรได้ และพอพวกเขาเห็นภาพว่าหลังจากที่พระเอกพาทุกคนกลับขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างที่เป็นรอยแยกขึ้น และหลังจากที่มันขึ้นมาที่ผิวโลกมันก็ทำการพังเรือที่อยู่บริเวณแถวนั้นจนจมหายไปถึง3ลำซึ่งพอพวกเขาไปถึงที่เกิดเหตุทางด้านมอริสเขาก็เลยเสนอให้ทำการยิงเครื่องติดตามใส่ไปที่ตัวของเจ้าฉลามนักล่าตัวนี้พวกเราจะได้รู้ตำแหน่งของมันตอนที่มันก็กำลังออกล่าอยู่แต่ภารกิจเสี่ยงตายนี้ มันก็ต้องเข้าไปอยู่ใกล้กับเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้มากพอถึงจะสามารถยิงเครื่องติดตามใส่ไปที่ตัวของมันได้ซึ่งมันก็แน่นอนล่ะมันก็มีเพียงแค่พระเอกคนเดียวเท่านั้นที่กล้าทำเรื่องเสี่ยงตายแบบนี้และก่อนที่เขาจะลงไปเขาก็พูดถามกับซูหยินว่าวิธีนี้มันจะได้ผลแน่นะ ก่อนที่พระเอกจะว่ายน้ำเข้าไปใกล้มันและสามารถยิงเครื่องติดตามใส่ที่ครีบของฉลามตัวนี้ได้สำเร็จแต่ในขณะที่พวกเขากำลังลากพระเอกกลับขึ้นมาบนเรือเจ้าฉลามตัวนี้กลับคิดว่าพระเอกก็เป็นเหยื่อล่อมันจึงพยายามว่ายพุ่งตรงมาที่พระเอกจนเขานั้นก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดและหลังที่พระเอกกลับขึ้นมาที่ด้านบนเรือได้อย่างปลอดภัยแล้วแต่ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการยิงปืนยาสลบเพื่อจับเจ้าฉลามนักล่าตัวนี้จึงทำให้ครั้งนี้มันก็ถึงคิวของซูหยินที่เธอต้องออกลงบ้างโดยการลงไปที่กรงแก้วเพราะเธอก็เป็นนักชีววิทยาที่รู้เรื่องฉลามดีกว่าใครและทันทีพวกเขาค่อยๆหย่อนกรงแก้วลงไปใต้น้ำพร้อมกับทำการปล่อยเหยื่อล่อเพื่อทำการดึงดูดความสนใจของเจ้าฉลามนักล่าตัวนี้ในที่สุดซูหยินเธอก็สามารถยิงยาสลบใส่เข้าไปที่ตาของมันได้ทันทีแต่ในขณะที่ยามันก็กำลังออกฤทธิ์เจ้าเมกาโลดอนมันก็ทำการแผลงฤทธิ์โดยการที่กลืนกรงแก้วที่มีซูหยินอยู่เข้าไปทั้งอันพอเห็นแบบนี้พระเอกจึงรีบกระโดดเข้าไปช่วยเพื่อนำตัวเธอออกมาจากกรงโดยมีเจ้าฉลามตัวนี้คอยว่ายวนเวียนอยู่รอบๆและในที่สุดเขาก็สามารถทำมาได้สำเร็จก่อนที่เจ้าเมกาโลดอนตัวนี้มันจะหมดฤทธิ์เพราะยาสลบและหลังที่พวกเขาสามารถนำร่างของมันกลับขึ้นมาแขวนเอาไว้ที่ท้ายเรือได้พอเดินเข้ามาใกล้ๆพระเอกเขาก็แอบสงสัยอะไรบางอย่างจึงได้เรียกให้ซูหยินเดินเข้ามาดูรอยฟันของมันและในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆมันก็มีเดอะเม็กอีกตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่โตกว่าเจ้าตัวนี้มากพุ่งขึ้นมาจากเหนือน้ำก่อนที่จะกินซากของเจ้าฉลามตัวนี้จนเรือของพวกเขานั้นมันก็เกิดพลิกคว่ำและทำให้ทุกคนนั้นร่วงตกลงไปในทะเลก่อนที่พวกเขาจะรีบว่ายเพื่อไปหาที่เกาะจากเศษซากของเรือและหลังที่ซูหยินพบว่าดร.จางพ่อของเธอเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกและในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านหมอเขาก็ยอมเสียสละชีวิตของเขาเพื่อทำการถ่วงเวลาให้แม็กซ์นั้นได้ว่ายขึ้นไปเกาะที่ซากของเรือและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ตัดสินใจ ที่ขึ้นเรือชูชีพเพื่อกลับไปยังสถานี จึงทำให้คนรวยอย่างทางด้านมอริสเขาก็รีบโทรแจ้งรีบตามทหารรับจ้างที่เขานั้นจ้างมาเพื่อหวังมาจัดการกับเจ้าเมกาโลดอนจอมโหดตัวนี้และทันทีที่ทีมช่วยเหลือของมอริสมาถึงพวกเขาก็ทำการยิงเครื่องติดตามใส่เจ้าฉลามยักษ์ก่อนที่ใช้ปืนยิงไล่ให้มันรีบหนีกลับไปและหลังที่พวกเขากลับมาถึงที่มานาวันได้ทางด้านนายทุนอย่างมอริสเขาก็ตัดสินใจที่สั่งปิดสถานีวิจัยแห่งนี้พร้อมกับพูดบอกกับทุกคนไปว่าเขาก็ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ชายฝั่งเรียบร้อยแล้วและพวกเขาก็กำลังส่งคนมาเพื่อมาจัดการกับเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้และกลางดึกของคืนวันเดียวนี้เองทางด้านมอริสที่ทำทีจะนั่งหอบินกลับไปยังฝั่งแต่ที่ไหนได้เขากลับวางแผนเอาไว้คิดที่ล่าเดอะเมกตัวนี้ซะเองและพอพวกเขาบินมาถึงที่จุดที่ฉลามยักษ์ตัวนี้อยู่แต่ทว่าระเบิดที่พวกเขาทิ้งบอมลงไปมันกลับไปถูกเจ้าปลาวาฬแทนที่เป็นเจ้าฉลามยักษ์จนท้ายที่สุดแล้วผู้คนทุกคนต่างก็ต้องถูกเดอะเมกกินหม่ำเป็นอาหาร และพอทางด้านแม็กซ์รู้ความจริงว่าทางด้านมอริสเขาก็ไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ชายฝั่งรู้จึงทำให้พวกเขาก็ตัดสินใจที่ออกล่าเมกาโลดอนตัวนี้เองเพราะถ้าหากพวกเขาไม่ล่ามันแล้วล่ะก็มันก็จะออกอาละวาดและสร้างความเสียหายมากยิ่งกว่านี้และพอพระเอกรู้ว่ามันก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ชายหาดของจีนที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่กำลังลอยเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งทันใดนั้นพวกเขาต่างก็ถูกฉลามยักษ์ตัวนี้พุ่งเข้าเล่นงานพอเห็นแบบนี้ผู้คนจำนวนมากต่างก็ว่ายน้ำหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตจึงทำให้ทางด้านพระเอกกับซูหยินตัดสินใจที่ใช้ทุ่นทำการเปิดเสียงวาฬเพื่อลอยมันนั้นว่ายน้ำตามเสียงนี้มา ก่อนที่พวกเขาจะช่วยกัน พร้อมกับรีบขับเรือดำน้ำจิ๋วลงมาที่ด้านล่างเพื่อคิดที่หาโอกาสยิงมัน และหลังที่ซูหยินสามารถยิง missile ใส่มันจนได้รับบาดเจ็บจึงทำให้ตอนนี้เดอะเมกมันก็ถึงกับคลั่งเลยพยายามพุ่งชนเรือดำน้ำของพระเอกแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นซึ่งที่ตอนนี้ที่ด้านบนมันก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเมื่อมันก็มีเครื่องบินกับพวกนักข่าวดันบินชนกันเองจนร่วงตกลงมาที่เรือของพวกพระเอกจึงทำให้ซูหยินเธอก็ไม่มีทางเลือกต้องรีบกลับขึ้นไปเหนือผิวน้ำเพื่อรีบไปช่วยลูกสาวของเธอและหลังที่ทุกคนปลอดภัยแล้วเธอก็ทำการติดต่อกับพระเอกผ่านวิทยุสื่อสารว่าเราจะจัดการกับเจ้าเมกาโลดอนตัวนี้ได้ยังไงในเมื่ออาวุธของพวกเรานั้นมันก็หมดแล้วจึงทำให้พระเอกเลยพูดตอบกลับซูหยินไปว่าเดี๋ยวที่เหลือผมจะจัดการมันต่อเองก่อนที่เขาจะขับเรือดำน้ำลงไปหามันด้วยความเร็วก่อนที่ใช้ปีกของเรือลำนี้ทำการกรีดผิวหนังของมันจนเป็นแผลฉกรรจ์จึงทำให้ตอนนี้มันก็เลยคลั่งหนักคูณสองหันกลับมาใช้ปากเพื่อจะกัดเรือดำน้ำของพระเอกพระเอกจึงตัดสินใจใช้จังหวะที่มันก็กำลังจะงับซ้ำหนีออกมาจากเรือดำน้ำจิ๋วพร้อมกับใช้มีดและก็ฉมวกที่อยู่ในมือของเขา แทงเข้าไปที่ตาของมันจนมิดด้ามและก่อนที่มันจะตายกลิ่นคาวของเลือดเจ้าเมกาโลดอนตัวนี้มันก็ดึงดูดให้เจ้าฉลามตัวอื่นๆที่อยู่บริเวณแถวนั้นว่ายน้ำเข้ามากัดกินซากของเจ้าเมกาโลดอนตัวนี้จนมันก็ตายไปในที่สุดและหลังที่ซูหยินเธอสามารถช่วยพระเอกกลับขึ้นมาที่ด้านบนเรือได้พระเอกเขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าหลังก็จบงานนี้แล้วผมก็คงจะขอพักยาวและก็ไม่คิดที่จะรับงานไหนต่ออีกเลยและเรื่องราวของ The Meg ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ